สวัสดีครับผม มื้อนี้ครับ ผมได้คุยกับเม่ตัง งวดที่ผ่านมาเมื่อกี้เล่าฝันแล้วก็ เลขของเราน่ะคือตัวเดียวเม็ดเดียวเลย คือเลข36 39ซึ่งเลขมันออกเลขล่างคือ36เลขงวดก่อนมันออก63บน แล้วก็งวดนี้มาออก36เลขล่าง งวดนี้นะครับเราฝัน ลักษณะใกล้เคียงกับงวดที่ผ่านมาเมื่อกี้แหละครับ เจ้ามือบ่รับ เจ้ามือย่าน งวดนี้ก็เม็ดเดียวหางเดียว คือกัน เมื่อกี้เราก็บอกเลขหางเดียว งวดนี้นะครับเด้อมันเป็นความฝันที่ว่าแปลกๆมันอาจจะแปลกๆแหวกแนวหน่อยก็ได้คือคนความฝันของตาเฮาครับก็คือส่วนใหญ่ จะเกิดจากการ กระทำ หมายถึงว่า ชีวิตประจำวันถ้าเฮาคิดอีหยังอยู่เฮ็ดอีหยังอยู่ก็คือส่วนหลายก็คือจะเก็บ ตัวนั้นแหละเอามาฝันเช่นเดียวกัน คือเม่ตังเนี่ยเราก็ฝันเกี่ยวกับตัวเลขบ่อยๆ ซึ่งเหตุผลที่ว่าเพิ่นฝันเกี่ยวกับเจ้ามือเนี่ยก็คือหลักๆก็คือ เพิ่นกับเจ้ามือเนี่ยก็คือ ลักษณะเป็นเพื่อนกัน แต่ก่อนเนี่ยคือไม่ได้เป็นเพื่อนกันหรอกแต่ว่าเพิ่นก็อาจจะ สนทนาเรื่องเลขบ่อยก็จนกลายเป็นเพื่อนกัน แทบจะทุกมื้อนี่แทบจะไปนำกันไปกินข้าวนำกันไปหยังนำกันก็คือแบบว่า ชีวิตประจำวันมันก็เลยคลุกคลีอยู่จั่งซี้เวลาเอามาฝันก็เลยฝันเห็นแต่ เพื่อน เกี่ยวกับเรื่องเลขเรื่องหวยนี่แหละ เพิ่นฝันล่าสุดนี่ครับฝันว่า เพิ่นเนี่ย ได้ไปกับหมู่คนนี่แหละ ไปกินข้าวกัน แต่ว่าบริเวณที่ว่าเพิ่นกินข้าวเนี่ยมันจะเป็นเหมือนกับน้ำตก น้ำตกที่ว่า เดือน7เดือน8ที่ว่าน้ำเยอะๆนะครับประมาณนั้นเลยเพิ่นก็นั่งอยู่ใน ข้าง เขาเรียกว่าอะไรข้างลำคลองข้างน้ำไหลครับ คนเนี่ยคือเยอะมาก แต่บริเวณที่เม่ตังกับเพื่อนนั่งเนี่ยคือนั่งแค่2คน แล้วในความฝันเนี่ยคือ มีคนแก่คนหนึ่งเดินมา ลักษณะเหมือนกับว่า เนื้อตัวสกปรกมอมแมม แบบมีกลิ่นแบบกินข้าวๆอ่ะย่างมาก เพิ่นกำลังสิกินข้าว กินแถบบ่ลงเลย เหมือนจะอ้วก บัดพอแนมไปเห็นผู้ชายแก่ๆคนหนึ่ง ยืนอยู่ ข้างๆที่ว่าเพิ่นจะกินข้าวอ่ะล่ะ ผู้ชายแก่ๆคนนั้นคือเนื้อตัวสกปรกใช่ไหมครับเสื้อผ้าแบบมอมแมมเลยแหละ ใส่ชุดขาวจนกลายเป็นแบบชุดดำสกปรกเลยแหละเราก็แนมแต่ถ้าถามว่าเหม็นไหมเหม็นแต่รังเกียจไหมเพิ่นก็บ่เชิงว่ารังเกียจแต่เม่ตังนี่กลับ ถามผู้ชายแก่ๆคนนั้นว่า หิวข้าวบ่ตา แต่ว่าตาคนนั้นไม่ตอบก็ยืนอยู่ต่อหน้า เม่ตังก็เลยหยิบข้าวเหนียวกับ ปิ้งไก่ครับ ยื่นให้ตา ซึ่ง ผู้ชายแก่ๆคนนั้นครับรับไว้กับมือ รับไว้กับมือเลย แล้วก็เม่ตังนี่คือยกมือไหว้ เอาไปกินเด้อต้าประมาณนั้น แล้วผู้ชายแก่ๆครับ เราก็ถือข้าวกับข้าวเหนียวน่ะข้าวเหนียวกับปิ้งไก่น่ะคือย่างไปกิน ประมาณใกล้เติบแหละประมาณ 5-6 เมตรอีกบริเวณหนึ่งน่ะ บัดพอกินแล้ว เราย่างมาหาเม่ตัง เม่ตังครับเราก็บ่ได้เอ็ดหยังมากมายและผู้ชายแก่นั่นคือล้วงอะไรสักอย่างออกมาจากกระเป๋าของเราน่ะยื่นมา ให้เม่ตังเม่ตังไม่กล้ารับ เพราะว่าเรากำลังจะกินข้าว ก็คิดว่าประมาณว่าเปื้อนนะเปื้อนมือเปื้อนหยังนะครับขี้คร้านไปล้างเม่ตังไม่รับ ผู้ชายแก่ๆคนนั้นครับ เราโยน เราบ่ได้เขวี้ยงไหนก็คือโยนนะโยนให้กับเม่ตังเม่ตังก็รับเอากับมือ ซึ่งมันเป็นกระดาษเก่าๆใบหนึ่ง สีออกสีน้ำตาลเหมือนกับกระสอบ เหมือนกับกระสอบแหละ เหมือนกับกระสอบไอ้ที่ว่ากระสอบปาน กระสอบไอ้ ทั่วไปที่ว่าเฮาใส่ข้าวเปลือกนะ นั่นน่ะประมาณนั้นเลย ตอนที่ว่าโยนมาน่ะมันเบามันเบาเหมือนกับไอ้ใบไม้อ่ะแต่ว่าบัดพอเวลาเม่ตังน่ะรับกับมือมันเหมือนกับเหมือนของมีน้ำหนักอ่ะวุบเลยสินะ เม่ตังก็บ่ได้เห็นอีหยังดอกเห็นแค่กระดาษเหมือนกับไอ้ เศษ ไอ้กระสอบแหละกระสอบปานเราก็รับกับมือแต่ว่ามันมีน้ำหนักตึงเลยแต่พอรับแล้วผู้ชายแก่คนนั้นก็คือ ไม่อยู่ตรงนั้นแล้ว เม่ตังไม่ได้สนใจเราก็เลยหยิบกระดาษขนาดเอาใส่ไว้ในกระเป๋าเสื้อเรา เราก็กินข้าวต่อกับหมู่เราสองคนแต่พอกินอิ่มแล้ว เราก็มาเอะใจว่าอีหยังเนาะมันขึ้นหนักกระเป๋าเสื้อ เราหยิบขึ้นมา มัน เป็นกระดาษเหมือนเดิมแหละแต่ว่ามันออกจากหนักๆตอนแรกที่เราเห็นน่ะคือมันเป็นแค่ เหมือนกับเศษกระสอบป่าน แล้วมันบ่มีตัวเลขบัดพอแกกินข้าวเสร็จเอามือล้วงเข้าไปน่ะมันกลายเป็นตัวเลข ตัวเลขนี่คือ3ตัวแบบ เม็ดเดียวเลยแหละ3ตัวแบบที่เราเห็นเลยตัวเลขที่เม่ตังแกเห็นครับในความฝันคือ784 784นี่คือเม่ตังเห็นอยู่ใน ไอ้กระสอบป่านน่ะ ที่ว่าเป็นเศษผ้าน่ะ784แล้วเราก็ บอกกับหมู่เลยว่า จังซั่น กูขอซื้อเด้อ กูขอซื้อเลขนี้เด้อ784แล้วเพื่อนคนนั้นก็บอกว่า กูบ่รับ กูไม่รับ เพื่อนคนนั้นบอกว่ากูบ่รับ แล้ว เม่ตังเนี่ย เราก็บอกหมู่อีกว่า ถ้าหากว่า เจ้าบ่ซื้อ ข่อยจะซื้ออีกตัวหนึ่งก็คือ 592 กับ 492 ไอ้ 784 เนี่ยคือมันเป็นกระดาษไอ้เลขที่ว่าผู้ชายแก่ๆคนนั้นโยนให้ แล้วเจ้ามือเพิ่นบอกว่าเพิ่นบ่รับ 784 แต่ว่า เม่ตังเพิ่นก็เลย ซื้อ 592 กับ 492 อันนี้คือเพื่อนรับ เพื่อนเป็นคนรับ แต่ว่า 784 เนี่ย เพื่อนไม่รับ แล้วก็ฝันประมาณนี้ครับในความฝัน ถ้าถามว่าเลขตัวเดียวเม็ดเดียวก็คือ 784 เนี่ยคือเจ้ามือน่ะ เจ้ามือไม่รับคือ 784 เจ้ามือบ่รับ เพิ่นก็เลยว่าก็เลยเอาซื้อเลขเจ้าของก็คือ 592 กับ 492 แต่อย่าลืมนะครับเด้อ 784 นี่คือเป็นเลขปริศนาที่ว่าผู้ชายแก่คือโยนให้ แล้วมันหนักคามือเลย ในความฝันคือ ซื้อแล้วแต่ว่าเจ้ามือไม่รับ เพิ่นก็เลยซื้อเลขตัวอื่นแทน นี่ความฝันเราก็มีประมาณนี้ ก็ลองพิจารณาเบิ่งครับ เพราะว่าตัวเลขที่เราเว้ามาแต่ละงวดคือ มันจะมีเข่า ถึงจะไม่3ตัวตรงๆบางครั้ง แต่ก็มันก็เป็นเลข2ตัวบน ส่วนใหญ่มันจะเป็นเลขบน แต่ว่าเมื่อกี้ครับเป็นเลขล่าง เราก็บอกว่า ลองเบิ่งเด้อ ลองเบิ่งเด้อ กบนาแล้วว่า ก็เป็นเลขที่ว่ามันก็บ่หลายหางครับ แต่ว่ามันเป็นเลขที่แปลกตรงที่ว่า ตัวนี้เขาบ่รับเพิ่นก็เลยเอ่ยขึ้นมา จากความรู้สึกเพิ่นเลยเอาจังซั่นข่อยสิซื้อเลข592กับ492เด้อ ประมาณนั้น แต่ว่าไอ้เลข784ครับผมขอบอกไว้ก่อนว่า ผมเคยให้ต่องวดผมนะครับ ผมเคยให้ต่องวดของผมประมาณงวดก่อน2งวดก่อนน่ะคือเลข784เห็นไหมครับไอ้687เนี่ยผมก็เคยให้ต่องวดเหมือนกันแต่ว่ามันออกย้อนหลังแต่งวดนี้คือ ผู้ชายแก่ๆคนนั้นปริศนาคนนั้นคือให้เลข784ลองมึงครับพิจารณาเบิ่งงวดนี้16 เมษายน 68ขอให้ทุกครับช่วยดีกันมาครับหลายคนที่ทักมาติดกับตุ้มเกี่ยวกับเหรียญครับลองทักมาสอบถามได้ก็ขอให้ทุกคนครับ มันหมานด้วยครับงวดนี้